เงินเนี่ยเป็นงบประมาณกลางเขาตั้งราคาประเมิน
ค่ะ
ใช้จริงหรือเปล่าแค่ไหนอีกเรื่องหนึ่งนะ ยังไม่รู้นะแต่
ยังไม่
ค่ะต้องรอการบินไทยก่อนค่ะ
ว่าของ fix มันมีนะ ค่าเครื่องบินค่านั่นค่านี่
ค่าน้ำมันค่าอะไรฟิกไปแล้วแน่นอน
มันมี fix บางอย่างบางอย่างก็สามารถ
ยืดหยุ่นได้
เขาเรียกอะไรยืดหยุ่นอยู่
ค่ะ
อาหารนี่อาจจะยืดหยุ่น
นะ อ่าแล้วก็อะไรมันเป็นหน่วยงานรัฐต่อรัฐบางทีเขาขอลดตอนหลังได้อีกนะ
ค่ะ ค่ะ
เออเพราะว่าเนื่องจากฉันไม่ค่อยได้กินนี่ขอลดได้เพราะงั้นไอ้ตัวเลขตรงนี้ยังไม่ใช่ข้อยุติ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผมคิดว่าจะมาตีด้วยตัวเลขนี้อย่างเดียวไม่ได้นี่อันที่หนึ่ง
ค่ะ
อาหารก็เลือกได้แต่เขา fix ไว้แล้ว มึงจะกินไม่กินกูคิดราคาเท่านี้คุณจะกินมาม่าก็ราคาเท่านี้เออเรื่องของคุณ
คือหรือถ้าจะขอกินมาม่าใช่ การบินไทยไม่ลดราคาให้
ไม่เกี่ยวเป็นแต่เพียงว่ามันมีอยู่ว่าหนึ่งถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายถูกระเบียบหรือไม่
ค่ะ ค่ะ
เหมาะสมถูกต้องหรือเปล่าเหมาะสมไหม
นี่ตรงนี้สำคัญสำคัญ
เหมาะสมไหม
ความเหมาะ
กับไอ้การไปด้วยเครื่องบินอย่างนี้จำนวนคนเท่านี้
ไม่ที่
ค่ะ
นะ
ปัญหามันอยู่อันหนึ่งนะเราบอกว่าเราเนี่ยจะเน้นเศรษฐกิจพอเพียงเน้นความพอเพียงและตรงนี้มันพอเพียงไหม
อ่า
อืมนี่สวนทาง
มันใช่หรือเปล่า
ใช่เนี่ย
ไงแล้วนี่มันถึงนำไปสู่ความไม่เหมาะสมเ
เนี่ย
อ่า
พราะความไม่เหมาะสมเนี่ยเป้าตอนนี้พุ่งไปที่พลเอกประวิตรแต่คนที่รับเคราะห์ต้องรับบทหนัก
คือพลเอกประยุทธ์